สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ พีแพ Channel ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแอปถ่ายคลิปอันใหม่ครับ มันดีกว่าเดิมครับ อันนี้เป็นแอปที่ผมใช้ถ่ายครับ ผมจะพาไปดูครับแอปที่ผมจะโหลดใหม่นี่คือ ให้พิมพ์ตามผมเลยครับ ครับ ถ่าย วิดีโอหน้าจอ และให้เราเลื่อนลงมา เราจะเจอกับแอปอะไรแอปหนึ่งครับ ซึ่งมันอยู่แถวๆนี้ครับนี่ เกม Scary Eraser ครับ มันจะถ่ายวิดีโอ แบบอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่ามันจะซ่อนไว้ครับ ครับ กดติดตั้งเลย ซึ่งผมไม่สามารถใช้2แอปได้ครับ2แอปภายในครั้งเดียวมันจะไม่ได้ครับ ผม แค่มาแนะนำเฉยๆครับ แล้วผมจะใช้ให้ดูครับ ว่ามันใช้ยังไงเป็นยังไง อัดคลิปดีมากเลยครับ มันแบบเหมือนคนสตรีมเมอร์กดเปิดเลย กดอนุญาตไป อนุญาตไป อนุญาตไป ไม่ต้องบอกเคยใช้แล้วคือ Enjoy มันจะมีไอ้นี่ครับ เนี่ยกดมาวิดีโอก็ไม่มีหาอะไรเลย ถ้าอยากบันทึกหน้าจอก็กดตรงนี้ครับ ถ้าอยากบันทึกเกมไอ้นี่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 ครับ ก็กดไปเลยครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ